คลิปนี้ก็จะไม่ไม่พูดยาวมากนะจ๊ะ สำหรับ คนที่ตายด้วยประสบอุบัติเหตุตายไปแล้ววิญญาณไปไหนก็มาฟังคลิปนี้กันนะจ๊ะทุกๆท่านบางคน ไม่รู้ว่าตายไปแล้วไปไหนนะ ก่อนที่คนเราจะลงมาเกิดเนี่ย ก็ถูกเบื้องบนเนี่ยกำหนดมาแล้ว ว่าจะให้ตายอายุเท่านั้นเท่านี้ กำหนดด้วยอะไรก็กำหนดมาจากกฎแห่งกรรมนั่นเองนะ บางคนเนี่ย เกิดมาแล้วก็อายุสั้น เกิดมาได้ไม่นาน ตายก่อนวัยอันควร อายุสี่สิบกว่าก็ตายห้าสิบกว่าก็ตายอย่างเนี้ยมันเป็นเพราะวิบากกรรมเนี่ยในชาติปางก่อนที่ไปฆ่าสัตว์ไปเบียดเบียนสัตว์ไปทรมานสัตว์ไปอ่า เขาเรียกว่าไปบั่นทอนชีวิตเขา อืมไปเบียดเบียนชีวิตเขานั่นเองมันจึงมาบั่นทอนอายุขัยของบุคคลคนนั้นนั่นเองคนนั้นจึงเกิดมามีอายุที่สั้นนั่นเองนะ บางคนเกิดมาก็ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนเนี่ยบางคนเกิดมาอายุร้อยกว่าปีตายเก้าสิบกว่าปีตายอย่างเนี้ยก็เพราะว่าเขาไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่นเองเขาแบบ เห็นพวกหมาพวกแมวไม่มีข้าวปลาอาหารกินก็เอาข้าวปลาอาหารไปให้กินใช่ไหม อ่าไปปล่อยนกไปปล่อยปลาอานิสงส์ก็ทำให้อายุยืนนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยคนเราเนี่ยเมื่อเราลงมาเกิดแล้วเนี่ยก็จะถูกเบื้องบนกำหนดมาจากกฎแห่งกรรม ซึ่ง ไม่อาจที่จะไปต่อเติมได้เขากำหนดมาว่าให้เราตายเจ็ดสิบเราก็ต้องตายเจ็ดสิบเขากำหนดมาว่าให้เราตายแปดสิบเราก็ต้องตายแปดสิบนะครับกำหนดมาจากกฎแห่งกรรมนั่นเองนะครับ เขากำหนดมาว่าให้ตายอายุเจ็ดสิบหกปีนะครับตามกฎแห่งกรรมนะครับ แต่ปรากฏว่าบุคคลคนนั้น ตายด้วยประสบอุบัติเหตุ ขับรถมอไซค์ไปชนเสาไฟตายนะครับตายอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ วิญญาณก็ ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนวิญญาณก็จะเกิดการหลงตายเกิดขึ้น พญามัจจุราชก็มาเอาวิญญาณไปไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของท่านท่านจะเอาดวงวิญญาณไปได้ก็เพราะว่าคนนั้นตายด้วยธรรมชาติ ตายด้วยอายุขัยนั่นเองแต่คนนั้นตายด้วยประสบอุบัติเหตุเขาเรียกว่าตายผิดธรรมชาติ วิญญาณนั้นก็ต้องทนทุกข์ทนทรมานไป ไม่สามารถจะพ้นจากวงจรนั้นไปได้ต้องทนทุกข์อยู่กับวงจรนั้นจนกว่าจะครบอายุเจ็ดสิบหกปีนั่นเอง สรุปแล้ววิญญาณนั้นตายไปแล้วก็ไปเกิดเป็นสัมภเวสีนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยตามถนนหนทางเนี่ยจึงมีวิญญาณสัมภเวสีมากมาย เพราะไม่ได้ไปผุดไปเกิดนั่นเอง อืม ดังนั้นเนี่ยเวลาคนเราขับรถหรืออะไรเนี่ยจงอย่าประมาท เพราะว่าเวลาตายไปแล้วเนี่ยมันไม่ มันไม่คุ้มกันนะครับ รับบุญรับทานก็ไม่ได้ ไม่สามารถรับบุญได้นั่นเอง เออ จนกว่าจะมีคนเป็นเจ้าภาพบวชพระให้ อ่า จนกว่าจะมีคนเจริญกรรมฐานให้ จึงจะได้รับบุญนั่นเองนะครับ อืม ไปเกิดก็ไม่ได้ อืม บางคนบอกว่า ลูกหลานฉันตายอายุสิบเก้าปี ลูกหลานฉันเป็นคนดีนะ ก็ต้องได้ไปสวรรค์สิ จะได้เป็นสัมภเวสีได้ยังไง เป็นสัมภเวสีเพราะวิญญาณมันหลงตาย มันจึงไปเกิดเป็นสัมภเวสีเล่ร่อนนั่นเองนะครับ อืม ก็นั่นแหละ จึง จึงต้องรอไปกว่าจะครบอายุ เจ็ดสิบหก ปี อย่างที่พูด จึงจะได้ไปผุดไปเกิดนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ สำหรับสัมภเวสีตายไป เออ คนที่ตายด้วยประสบอุบัติเหตุตายไปแล้วไปไหนก็สรุปแล้ว ก็คือไปเกิดเป็นสัมภเวสีนั่นเองนะครับ ประมาณนี้